ค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปดูแม่ เอ่อ เอ่อพิชิตรังมดแดงนะคะ จะเอาไข่มันรังใหญ่มากทุกคนดู
ไป
นี่ เดี๋ยวจะตั้งกล้อง
นี่ พี่โบต้องทำอย่างนี้ด้วยก่อน
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไป จับบันไดให้แม่กัน งูกลัวมดแดงอ่ะ
พี่โบต้องจับตรงนี้ ตัวเองไปจับทางนั้นไปไปมันสามเลย
แม่ตาก่อน ย่าขอแว่นตาหน่อย มาแล้วแว่นตาโคตรเท่
จับดีๆได้ก็เป็นไปเล่นเด้ ไปเรือให้คุณเห็นบ่
เห็นหนูตั้งแล้ว
จับดีๆจับสองมือไม่ใช่จับมือเดียว
ฝั่งนี้ละกันจะได้ไม่โดน
ลอง
อย่าให้มันโดนตรงนี้นะ แต่ต้องเบอร์แล้ว ไป ต้องทำก่อน ต้องมา
จับดีๆ
มันลงมา
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว อุ้ย
เอาหมดเลย
โอ้ อุ้ยแม่ดูดิ
เยอะมากเยอะมาก โอ้ยรับมาขาย
กินอุ้ยหมดแดงทุกคนไป
อ้า
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูไปไม่ได้หนูกลัว
ครั้งเดียว
หนูกลัว มาแล้วหนูจะช่วยหนูไม่กล้าไปอ่ะ
โอ้ยมาขายเลย
<laughs>
ครั้งเดียวมาขายเลย
นู่นตรงนู้นมันหล่นเต็มเลย
มันล้นเก็บอะไรล่ะ
ไปเอาแล้วไปเอา สู้สู้ นี่ทุกคนดู น่ากลัวมากอุ้ยนี่เนี่ย ไข่เต็มเลย อืมมันกัดขี้ตะเละละ
โอ้ยตกอยู่ดินพุ่น
เออมันกัด
โอ้เอาควันมือ
ไม่มันกัดยำดัก เดี๋ยวทุกคนโดน มดแดงโจมตีนะคะ
เอาคือบอสตอปโอ้ตัวเองไม่ได้จับบอลแดงกัดเยอะ
ก็โดนเหมือนกัน
เออเอามือข่อยออกห่อน อือหือตรงแขนฉัน
ไงอ่ะนั่นกัดแล้ว
โอ้ my god ห้างบักไงห้างเดียว ห้างเดียวเบิ่งสิได้ไข่ได้เจ้าขวดนึงนี่แหละ มือมือนั่นบอกกันสาวนั่นมันเอามันมันบ่เห็น ไข่แน่นๆ มันเดียวบ่เห็น คนบังตา
ความรู้สึกเป็นไงคะ
ออกฮอนสิคะแต่มันออกฮอนมือมันบ่ได้กัดตัว
<laughs>
มือแดงเบิด แต่จักถ้วยน้อยนี่ล่ะ
กินมากเลยตอนมันลงมากกินแบบ อือหือ
ไข่มันมันเหี่ยวมันซอยกันเหี่ยวเดี๋ยวป้องกันตัวเองมาเบิ่งเลยแล้วบักหลายเลย ได้บักหลายเลย
โอ้โอ้นั่นกัดขี้ตะเล่ละโอ้ย
ได้บักหลายเลยง่ายมองก่อนมาพี่เอาพี่
เออกัดกัดกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปพุ่นไปพุ่นเห็นเป็นไรกินแมง นี่นี่
อืม
ได้บักหลายเลยทุกคน
ไปหัวบอลมาแล้วเนี่ย
ยวนห้างกันนั้นด้วยนะ กาฝาก
ฮะหนึ่ง ฮะ
กาฝาก
ท้าปากใจ
ต้นกาฝากที่มันมาเกาะอยู่
หน้ามันกัด
โอ้มีแม่เป้งด้วยอ่ะ มีแม่เป้งมีทั้งตัวโอ้ยมานั่งเฮ็ดหยังมานั่งเฮ็ดหยังบ่เนี่ย
แม่
ไทยมีให้แม่บ่เนี่ยข้างล่างนี่
ขาย
โอ้ได้หลายอยู่นะ แต่ว่าบ่ซ้ำมือนั้นมือนั้นได้หลายกว่า
แม่มันไต่ขึ้นไปหากล้องมันจะกัดกล้องเรา
ให้มันกัดเลย
หน้ามันไต่มันไต่คอหนูอ่ะ เออ
เบิ่งพี่น้องเสียเบิ่งโอ้ย ลูกกระได หลายอยู่นะ หลายอยู่นะ ห้างเดียว หลายอยู่ได้เนี่ยถ้าได้เฮ็ดแล้วเอาไว้ก่อน มดแดงกัดข่อยเขาบ่ไหวแล้วโอเค
แม่อยู่ข้างหลังดูให้หน่อย
ห้างเดียวได้บักหลายพี่น้อง เป็นไปตั้งว่าบักโดนเศร้าออกฮอนลองมาเอาไหมได้คือเก่าลองมาแย่เบิ่ง ตอนแรกสิเฮ็ดเคี้ยยานางได้บักหลายเลย ที่ห้างเดียวเด้อเนี่ย ได้จักลาบหนึ่งก็เอาเอา